พ่อแม่พี่น้องอ่ะคือว่า Ton Sohot มาที่มาเจอกัน รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมกำลังเจอกับน้องครับ
ไอ้สัตว์ต้น อุ้ยอุ้ย
ไอ้กากไอ้กาก
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
พูดดีๆหน่อยดิพูดเพราะๆหน่อย
ลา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 
โดน ปล่อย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 
ไอพี่เช็ดนี่
ว่ายาอ่อนได้นั้น
อุ้ย
ไม่ได้แดกหรอก โอ้ย ปาระเบิดใส่ตัวเองทำไม โอ้ยแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว
อุ้ย
มึงขึ้นมาเจอทั้งหมดก็ตัวกูตัวต่อตัวไปละ
ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย
แต่ไงกูก็ต้องชนะ
ตายแล้วท่านพี่น้องหลาย
<laughs> เฮ้ยจบกูได้
อุ้ยพ่ายแพ้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้